ท่านใหม่ก็คือแบบ เขามานะคะเนาะเขามาเนี่ยเขามาบ้านหนูแดงนะคะเนาะคือแบบไม่เดินเลยไปนะคะเนาะนะคะไม่เดินตะเลยนะคะพี่สุปัญญาเมโชรดานะคะเนาะแล้วก็พี่อุทัยพี่มาม่านะคะเนาะนะคะแล้วก็พี่สุดานี่กลับยังนะคะเนาะนะคะเนาะเดินทางต่อเพราะว่าต้องไปไปบ้านเพื่อนนะคะเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็บางทีแบบ เพื่อนๆเวลาก็ตรงตรงกันนะคะเนาะนะคะเวลาตรงกันเปิดบ้าน นะคะเนาะพี่สุดาก็ เขามาส่งกำลังใจให้หนูเดนะคะเนาะนะคะก็เพิ่งเข้ามาบ้านหนูแดงครั้งแรกเช่นกันนะคะเนาะพี่สุดานะคะเนาะนะคะมาส่งกำลังใจให้หนูแดงก็ ยินดีต้อนรับเลยค่ะเด้อนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะเนาะนะคะ พี่อะไรนะคะเนาะพี่พระมาลองแวะมาส่งกำลังใจจ้านะคะเนาะนะคะพี่กมลวันบอกแม่เขียนนะคะเนาะสวัสดีนะคะเนาะพี่กมลวันก็สวัสดีทักทายแม่เขียนนะคะเนาะหนูแดงก็เนี่ยค่ะเนาะก็ ถึงเวลาก็มาเปิดค่าการมองเห็นนะคะเนาะนะคะมาสะสมนาทีนะคะเนาะนะคะ มาหาหน้าไม่เต็มโอ่งอยู่ที่นั่นนะคะเนาะนะคะถ้าเราไม่ท้อไม่ถอยก่อนนะคะเนาะนะคะนะคะไม่ถอยก่อนนะคะเนาะไม่ถอยหลังไม่หยุดนะคะเนาะนะคะแต่หนูแดงก็บอกน้องหนูแดงจ้านะคะเนาะ นะคะน้องหนูแดงนะคะน้องพี่กาบอกพี่กานี่ก็อ๋อพี่กมลวันกอดก็มาเปิดข่าการมองเห็นนะคะเนาะนะคะก็เปิดข่าการมองเห็นให้พี่ เอ ไอ ได้เห็นนะคะเนาะว่าเออหนูแดงก็เอ่อก็ ทางตูบ้านนะคะเนาะนะคะ นะคะเสียงรถก็จะดัง เพราะว่าวันนี้หนูแดงขึ้นเวทีในห้องนะคะเนาะนะคะขึ้นเวทีอยู่ในห้องก็เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะฝนตกไหมจ้าพี่นิตยาก็แม่พ่อแดงหนูแดงนะคะเด้อนะคะ ทานสมในกันก็หนูแดงนะคะนี่สม เขาเรียกสม อะไรก็มีที่มีธุระด้วย ทักทายมาพูดคุยนะคะเนาะนะคะมาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะ บางท่านบางที่แบบก็มีเพื่อนๆอยู่ค่ะแต่ว่าบางครั้งบางทีสัญญาณเรามีตะค่ะก็สวัสดีทักทายกันนะคะเนาะนะคะก็ พี่สุดานี่ก็ ทักทายมาจากสวีเดนนะคะเนาะจ้าเนาะนะคะเพราะว่าหนูแดงก็ได้รู้จักกับพี่เขาอยู่บ้านพี่สุปัญญานะคะเนาะพี่สังคมนะคะเนาะนะคะได้รู้จักพี่เขาอยู่บ้านดีจ้าคุณช่อรัตดานะคะเนาะก็สวัสดีทักทายนะคะเนาะนะคะสวัสดีจ้าพี่สุรัตดานะคะเนาะพี่สุรัตดาว่าสวัสดีจ้าช่อรัตดานะคะใจ นะคะเนาะบางท่านเขามาก็มาอยู่ทักทายพูดคุยนะคะเนาะนะคะพอได้เวลาก็ขอตัวกลับนะคะเนาะขอตัวเดินทางต่อไปพี่สุดาก็เพิ่งเขามา บ้านหนูแดงครั้งแรกนะคะเนาะนะคะเขามาครั้งแรกมาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ยินดีต้อนรับนะคะเนาะ นะคะ ส่วนหนูแดงนี่ก็เนี่ยค่ะเนาะก็ถึงเวลาก็เปิดบ้านนะคะเนาะนะคะถึงขึ้นเวทีนะคะเนาะนะคะช่วงประมาณสี่ว่ามาครับ อ่าพี่กมลวันบอกพี่ก้าบอกว่ามาครับมาครับเคเคนะคะเนาะ นะคะมาครับเคเคแบบขยันด้วยนะคะเนาะนะคะถึงเวลาก็ขึ้นเวทีนะคะเนาะนะคะต้นจนแบบว่าตอนนี้แบบเลยเตลิดองค์นะคะเนาะเลยครึ่งนะคะเนาะพี่กมลวันนะคะเนาะนะคะเย็นนี้ได้ไรท่านเขากันจ้านะคะเนาะได้ไรท่านเขากินเขากันเนาะเย็นนี้นะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวก็ขอบคุณนะคะเนาะทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อนะคะเนาะนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้หนูเดงนะคะเนาะนะคะ เพื่อนๆก็ต่อไปยุดก็จะได้แบบ ได้แบบ ได้ขึ้นเวทีนะคะเนาะนะคะขึ้นเวทีแบบสะดวกสบายนะคะที่นี่นะคะทุกบ้านแล้วนะคะเนาะนะคะ นะคะถึงเวลาก็เปิดบ้านนะคะเนาะนะคะเปิดค่ะการมองเห็นนะคะเนาะนะคะก็ มาสะสมนาทีนะคะเนาะนะคะ หนูแดงเพราะว่าช่วงหนูแดงขึ้นเวทีใหม่ๆหนูแดงก็ยังไม่รู้จักกับเพื่อนๆนะคะเนาะว่าเออเขาทำกันแบบไหนยังไงนะคะเนาะเรายังไม่รู้แดงหนูแดงนะคะเด้อนะคะ ทานสมในกันก็หนูแดงนะคะนี่สม เขาเรียกสม อะไรกับร่างกายสงสัยไม่ได้ยินแล้วค่ะพี่กาเพราะว่าพี่กมลวันบอกหนูแดงนะคะว่าออกกำลังกายอยู่นะคะเนาะนะคะออกกำลังกายอยู่ตัวนี้แต่ว่ารูดหายไปต้องต้องเก่าแบ่งนะคะเนาะใบเทาก็เลยต้องหาใหม่นะคะเนาะนะคะ อ๋อพี่ก้าวไปด้วยไปด้วยนะคะเนาะนะคะอ๋อพี่ก้าวบอกค่ะเป็นวันทำงานของหนูแดงก็วันสุดท้ายนะคะเนาะนะคะสุดท้ายวันสุดธรรมดานะคะเนาะนะคะนะคะแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเนาะนะคะหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะเนาะเพราะว่าสาบานไม่เยอะโพดนะ <laughs> อย่าไปเที่ยวสาบานอะไรไปเยอะโพดเด้อพี่กานะคะเนาะระวังนะ นะคะเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฟ้าร้องเพลงเยอะนะคะเนาะต้องระวังสัญญาณหนูแดงก็เป็นยังไงบ้างนะคะเนาะนะคะ พี่สุดานี่ก็เป็นยังไงบ้างคะเนาะยังอยู่ไหมคะเนาะนะคะพอเมื่อกี้หนูเห็นหนูแดงเห็นอ่านไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะเนาะขอโทษด้วยค่ะ นะคะเนาะพี่กาบอกว่าฟ้าร้องเพลงเอาฟ้าร้องเพลงอีแล้วนี่จ้าพี่กาหนูแดงก็เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อเขามาบ้านหนูแดงแล้วหนูแดงก็หลักๆกดๆไว้นะคะเนาะนะคะหนูแดงก็หลักๆกดๆนะคะเนาะนะคะก็อีกค่ะเนาะสองวันที่นาทีหนูแดงก็จะลงลงลงแล้วนะคะเนาะนะคะลงลงเวทีนะคะเนาะนะคะ พี่กมลวันปัญญานะคะเนาะพี่สุปัญญาทรายคำบอกว่าสวัสดีจ้าน้องนะคะเนาะก็สวัสดีได้ด้วยค่ะเด้อพี่สุปัญญานะคะเนาะนะคะพี่บอกมาส่งกำลังใจให้พี่สุดาก็เพิ่งเข้ามา บ้านหนูแดงครั้งแรกนะคะเนาะนะคะเข้ามาครั้งแรกมาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ยินดีต้อน แม่เขียนนะคะเนาะนะคะพี่สังคมบอกว่าว่าจะปลอมตัวมาสักหน่อยพอสำเร็จ <laughs> นะคะเนาะพอสำเร็จนะคะเนาะ จะมีวงศิริกูลนะคะเนาะนะคะก็สวัสดีครับคุณหนูแดงนะคะเนาะก็สวัสดีจ้านะคะเนาะนะคะขอขอบคุณนะคะเนาะที่อาราชสีมานะคะเนาะนะคะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะเนาะเห็นบ้านหนูแดงเปิดบ้านก็เข้ามาดื่มน้ำเนาะค่ะมาเปิดบ้านแล้วจ้านะคะเนาะมาเปิดค่าการมองเห็นนะคะเนาะนะคะก็เนี่ยค่ะก็มาสะสมนาทีนะคะเนาะนะคะมาตามหานะเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องขึ้นนะคะเนาะนะคะขึ้นเวที เกิดเพื่อนๆพี่ๆท่านใดผ่านไปผ่านมาก็เด้อค่ะแวะเข้านะคะ เมชลดานี่ก็ ไปขายของไหมจ้าฝนตกไหมค่ะเนาะนะคะฝนตกกันไหมจ้าพี่สุปัญญานะคะเนาะแล้วก็ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะเนาะให้กำลังใจกันและกันนะคะเนาะนะคะ ให้กำลังใจกันและกันนะคะเนาะ บางสวัสดีดาเด้อจ้าเด้อนะคะเนาะพี่สกุลนะคะพรสกุลนะคะเนาะนะคะก็สวัสดีค่ะนะคะเนาะนะคะที่แวะเขามาส่งกำลังใจให้ค่ะหนูแดงก็ลืมนะคะเนาะหนูแดงต้องขอโทษดาเด้อค่ะเด้อแม่คำผิวนะคะเนาะนะคะหนูแดงต้องขอโทษด้วยนะคะเนาะนะคะ สารคามคือแบบทำงานนะคะเนาะทำงานก็เปิดใจที่ไว้ให้ก็มีนะคะเนาะนะคะนะคะหนูแดงก็สวัสดีเช่นกันนะคะเด้อนะคะเนาะ นะคะเนาะพี่อะไรคะ สักพี่พรพรอะไรนะพระละสกุลนี่ค่ะเนาะนะคะนะคะเดียงก็ ก็กลัวก็กายอายเช่นกันนะคะเนาะนะคะ ก็เลยอ่าก็เลยสังเกตดูนะคะเนาะสังเกตดูแล้วก็เข้าไปบ้านเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเราทำงานตรงจุดนี้เราต้องให้กำลังใจกันและกันนะคะเนาะนะคะ เราต้องช่วยกัน พยุงกันไปนะคะเนาะนะคะตั้งใจให้เหมือนเดิมนะคะเด้อคุณลุงทวีนะคะเนาะนะคะค่ะจะเกิดยังไงหนูแดงผ่านไปเจอนะคะเนาะนะคะไปเจอก็หนูแดงก็จะเป็นพิสุปัญญานะคะเนาะนะคะก็ขอบคุณนะคะเนาะที่เขามาส่งกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อพี่สังคมนะคะเนาะนะคะ ค่ะก็ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะเนาะนะคะวันนี้ก็ ค่ะก็ระวังด้วยค่ะเด้อเป็นนะคะเนาะพี่กาก็บอกพี่กมลวันระวังนะคะเนาะนะคะ นะคะพี่กาบอกเป็นเอ่อเป็นห่วงนะคะพี่สาวว่าฝนจะตกนะคะเนาะช่วง ตอนเย็นนะคะเนาะฝนชอบตกช่วงค่ำๆนะคะเนาะนะคะ สวัสดีจ้าแม่คำพีขึ้นมาแบบยาวมากค่ะพี่พี่มาม่านะคะเนาะพอเด้งปุ๊บหนูเด้งจะอ่านเด้งหายไปเลย นะคะเนาะเด้งหายไปเลยนะให้กำลังใจกันนะคะเนาะนะคะเพราะว่าเราต้องช่วยกันนะคะเนาะช่วยกันเพราะว่าคือแบบอยากให้แต่ละท่านแต่ละบ้านนะคะถึงแบบพี่สาวคนสวยนะคะเนาะใส่ไม้ใส่นะคะเนาะไม่ใช่ไรนะคะเนาะหนูเด้งอ่านผิดหนูเด้งขอโทษได้ด้วยจ้าพอดีสายตาไม่ค่อยดีนะคะเนาะขนาดสีตาแล้วยังเชิญมาดื่มน้ำด้วยกันนะคะเนาะนะคะเนาะ เชิญมาดื่มน้ำมาทักทายพูดคุยกันก่อนเลยพี่สุดาก็เพิ่งเข้ามา บ้านหนูแดงครั้งแรกนะคะเนาะนะคะเข้ามาครั้งแรกมาส่งกำลังใจให้นะคะเนาะนะคะหนูแดงก็ยินดีต้อน บ้านนะคะเนาะนะคะ หนูแดงก็แนะนำตัวด้วยค่ะหนูแดงก็เป็นคนโคราชเลยนะคะเนาะนะคะเป็นคนโคราชก็อำเภอโนนสูงนะคะเนาะจังหวัดนครราชสีมานะคะเนาะเลิกงานมาหอพัก เข้ามาก็เลยแบบต้องมาเสียงที่ เสียงรถดังนะคะเนาะนะคะ นะคะก็สวัสดีค่ะแม่บุญพ